สวัสดีครับ วันนี้มาถึงแล้วร้านอาหารครับผม วันนี้มากับพี่เปานะครับ มากับพี่เปา
รีบใครรีบไปแล้วนะ แดงครับ
วันนี้พี่เปาพามากินข้าวครับพี่น้อง
เอา
วันนี้พี่เปามาทานข้าว
คั่วกลิ้ง แม่โค
วันนี้
แล้วก็ผักกาดดอง
เราก็มากินอยู่ที่
เอายองๆกันก็ได้
อย่าง
ร้านเดิมนะจ๊ะ
ค่ะเอาเข่าเพิ่มน้อยนึง
จ้ะ
แล้วก็เอาแกงส้มตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยนึงแค่นี้จบ
อันของ
คั่วกลิ้งไข่โคมันผักกาดดองราดข้าว
จ้า
กาแกงส้มใส่ถ้วย
แล้วก็เอาไข่เจียวด้วย ไข่เจียวแยกน้ำพริกกะปิจบ ไม่หลายอยู่เลย
อย่างเดียว
ไปดูแล้วก็
เป็นไหนมาเมื่อคืนนี้ของตัว
อันพับเพชรหมูปลามาครับเนี่ย
บัวค่ะซี่โครงหมูกระดูกหมู
อ๋ออันนี้ยัง
อันนี้แกงไตปลา
อันเอาเก
อันนี้ไปเรียนอยู่ไสมานี่
อันน้องกันมาเรียนอยู่บางกูครับบางกูแล้วสิไปอุบล
บอก
ของผมมาเป็น อันหมูหวานเห็นบ่นี่
พะโล้พะโล้
เอาพะโล้ตัว
พะโล้กับตัวนี้พะโล้กับซี่โครงบ่
อันไหนมันเข้ากันนะอันนี้ยังนี่
อันนี้แกงฟักทองใส่หมู อันนั้นซี่โครงหมูจ้ะ
ของผมเอาพะโล้ไข่ดาวก็ได้ครับ
ใส่นะ ตัวนี้กับผักบวบเนาะ จ้ะ
อันแต่ก็ผมเอาพะโล้กับอัน
คั่วกลิ้ง
บ่อัน
พะโล้กับชะอม
แม่นครับ ตอนนี้แล้วก็เอาแกงไตปลานี่
ใส่ถ้วย
มันมีขนมจีนบ่
บ่จ้ะ
ไม่บ่ ถ้างั้นเอาไอ้แกงไตปลาใส่ถ้วยแล้วเอาข้าวเปล่าหนึ่ง
แล้วก็ตัวนั้นราดข้าว อันนั้นบ่เอาแล้ว
อันไหน
ที่น้องสั่งว่าหั่นพะโล้ชะอมบ่เอาละ
พะโล้ชะอมก็เอาอันหนึง
ราดข้าวเลยแม่นบ่
แม่นครับผม
แล้วก็ คั่วกลิ้งผัดผักกาดข้าวโป๊ะ
แล้วก็ตัวนี้
ไตปลาใส่ถ้วย
โอ้ยเอาสิเอาง่ายๆโลดเอาอันนั้นจานหนึงแล้วก็เอาขัวกลิ้งอันหนึงจบพอ เอา
อย่างละอย่าง
แม่นเป็นสองจาน
พะโล้อย่างเดียว
พะโล้กับไข่ดาว
พะโล้ชะอมพะโล้ชะอมอย่างเดียว
เออ แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็คั่วกลิ้งกับตัวนี้บ่
แม่นครับถูกต้อง โอเคครับผมฮอกกับมาฮอดจอดถึงแล้วครับตอนนี้อยู่กับพี่เปานะครับพี่เปากับพี่เปียวนะครับ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวแล้วโอ้คุณเอมาแล้วครับผมโอ้คุณเอมาแล้วครับแม่เอมาแล้วครับผม นี่นะครับพี่แม่เอกับพี่แบงค์นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมนี่แม่เอก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ครับอันนี้คุณเอนะครับผม ครับผม ครับมาแล้วครับผม
ล้างหน้าก่อนไหม
สวัสดีครับผม
ล้างหน้าก่อนไหม
<laughs> ยังครับแม่ ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย
แม่
ล้างหน้าก่อนไหมเนี่ย
ไม่รุ่นนะชัดกว่า
เอาเขาเป็นอย่างนี้เขาหน้าสด
<laughs>
แม่นะอีแม่หนูไม่กินเยอะนะแม่ดูเฉพาะของหนูนะนี่แม่